เณรห้าวเจอเสือสมิง วิชาเสือเย็น เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของพระเกจิอาจารย์ดังท่านหนึ่งทางภาคเหนือ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นมันได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ท่านยังคงบวชเป็นสามเณรซึ่งท่านก็มีอายุเพียงแค่15 ปีเท่านั้น ในช่วงเวลานั้น สามเณรได้เข้าไปฝากตัวบวชเป็นเณรที่วัดแห่งหนึ่ง และได้ร่ำเรียนหลักธรรมคำสอนต่างๆที่วัดแห่งนี้ เป็นเวลารวม1 พรรษา แต่สิ่งที่เณรน้อยใฝ่ฝันอยากจะทำมากที่สุดนั้น มันก็คือการเดินทางออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ถิ่นทุรกันดารต่างๆด้วยที่ว่าเณรเคยเห็นพระอาวุโสภายในวัดส่วนมากก็ออกเดินธุดงค์กัน สามเณรจึงได้เข้าไปขออนุญาตจากพระพี่เลี้ยงที่ได้ทำการดูแลสามเณรอยู่แต่ครั้นเมื่อสามเณรเอ่ยปากก็ได้รับคำตอบเชิงตักเตือนถึงเรื่องภยันอันตรายต่างๆนานามาจากพระพี่เลี้ยง เพราะหากปล่อยปละละเลยให้สามเณรที่อายุน้อยไร้ประสบการณ์แบบนี้ออกเดินทางธุดงค์เพียงลำพัง ก็เกรงว่าสามเณรอาจจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งกลางป่าเขาลำเนาไพร หรือไม่ก็อาจจะหลงป่าและหาทางออกไม่เจอ บางครั้งก็อาจจะต้องตกเป็นเหยื่อของสัตว์ร้ายต่างๆนานา เพราะขนาดพระที่มีประสบการณ์หรือพระผู้ใหญ่ ทั้งที่ยังหนุ่มและชรา ที่ได้ออกเดินทางธุดงค์ไปยังที่ต่างๆพวกท่านต่างก็เคยเจอดีกันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน บางครั้งก็หลงป่า บางครั้งก็เจอสัตว์มีพิษ หรือเหล่าสัตว์ร้ายที่จ้องเล่นงาน พวกหมอผีจอมขมังเวทหรือจอมอาคมที่อยากมาลองวิชารองคาถาก็มีอยู่ไม่น้อยแม้แต่เหล่าภูตผีวิญญาณก็เจออยู่บ่อยๆนี่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่คำห้ามปรามหรือตักเตือนที่พระผู้ดูแลได้พูดออกไปเหล่านั้น มันกลับไม่เป็นผลให้สามเณรเกรงกลัวแต่อย่างใด สามเณรยังยืนกรานกระต่ายขาเดียวว่าจะออกเดินทางธุดงค์ พระพี่เลี้ยง ก็ได้แต่ทอดถอนใจด้วยความเป็นห่วงและเมื่อห้ามปรามเณรไม่ได้พระพี่เลี้ยงก็ได้อนุญาตไป แต่พระพี่เลี้ยงก็ได้กำชับเณรไว้ว่า ให้เณรจงระมัดระวังตัวให้ดี พร้อมกับยึดปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนต่างๆ เมื่อพูดคุยกันจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามเณรก็เตรียมออกเดินทางในทันที ในการเดินทางออกธุดงค์ครั้งนี้ของสามเณร สามเณรนั้นกลับเอาไปเพียงแค่บาตรเพียงเท่านั้นเอง ไม่ได้นำกลดติดตัวไปด้วย เพราะใจของเณรก็คิดแค่ว่า ค่ำไหนก็จะนอนที่นั่น โดยเณร ก็อยากจะอาศัยหลับนอนตามที่ต่างๆใต้ร่มไม้ใหญ่ เมื่อคิดได้ดังนั้น สามเณรจึงได้ออกเดินทางลัดเลาะไปเรื่อยๆตามเขตป่าเขาลำเนาไพร โดยที่ไม่ได้มีจุดหมายอย่างแน่นอน ในระหว่างที่เดินทางไปถึงที่ลำห้วยใหญ่สายหนึ่ง สามเณร ก็ได้พบเข้ากับชายชราวัยทองผู้หนึ่งที่เดินสวนมา ด้านชายชราวัยทองเห็นสามเณรมาเดินอยู่กลางป่าเพียงแค่รูปเดียวแบบนี้ เขาก็คิดว่า สามเณรผู้นี้อาจจะหลงป่ามาก็เป็นได้ ชายวัยทองคนดังกล่าวจึงได้เดินเข้าไปทักทาย และได้ไต่ถามที่มาที่ไปของสามเณร ซึ่งก็ได้คำตอบจากสามเณรมาว่า สามเณรนั้น ได้ออกเดินทางจาริกธุดงค์เพียงแค่รูปเดียว ไม่ได้มีพระผู้ใหญ่ตามมาด้วยแต่อย่างใด ซึ่งเมื่อได้ฟังคำตอบของสามเณร ชายวัยทองก็มีท่าทางที่วิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่เขาจะบอกให้สามเณร รีบเดินทางออกจากป่าบริเวณนี้ไป เพราะป่าบริเวณแถบนี้ มักมีชาวบ้านล่ำลือกันว่า พวกเขา พบเจอกับเสือโคร่งขนาดตัวโตเท่ากับวัว เดินป้วนเปี้ยนไปมาอยู่บริเวณนี้บ่อยๆ ซึ่งชาวบ้านก็คิดว่า เสือโคร่งที่เห็นนี้ มันน่าจะเป็นเสือสมิง เพราะขนาดลำตัวของมันช่างใหญ่โตกว่าเสือโคร่งทั่วไป ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เสือสมิงตัวนี้ มันอาจจะเกิดจากผู้ฝึกวิชาเสือเย็น ซึ่งมันก็คือวิชาแปลงกายของคน ที่แปลงเป็นเสือได้ หากว่าเสือเย็นตัวนั้น มันเป็นแค่การลองวิชาของผู้ที่มีวิชาอาคม มันก็ดีไป แต่ชาวบ้านเกรงว่าเสือที่เห็นนี้ มันจะเป็นผู้ฝึกวิชาเสือเย็นที่ได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว ชาวบ้านในระแวกนี้ ต่างก็พากันสงสัยพระวัยกลางคนรูปหนึ่ง ที่ได้ออกเดินทางธุดงค์ปักกลดอยู่ในป่าบริเวณนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่า พระวัยกลางคนผู้นี้ เป็นผู้ที่ใช้วิชาเสือเย็น สามเณรได้ฟังเรื่องเสือเย็นจากชายวัยทองผู้นี้ สามเณร ก็ได้แต่ยิ้มยิ้มก่อนที่จะบอกไปว่า สามเณรนั้นไม่ได้มีความเกรงกลัวเรื่องดังกล่าวนี้แต่อย่างใด เพราะสามเณรบวชและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ความดี ย่อมเป็นเกราะคุ้มกาย เมื่อเห็นว่าสามเณร ดื้อดึงและไม่คิดที่จะออกจากป่า ชายวัยทอง จึงได้ยกมือขึ้นไหว้ก่อนจะขอตัวลา เพราะไม่อยากจะขัดใจสามเณร หลังจากแยกย้ายกันไปแล้ว สามเณรก็ได้หาทำเลเหมาะๆในการพักผ่อน ซึ่งก็ได้เจอต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง สามเณรจึงจัดแจงและลงไปนั่งสมาธิ ที่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่นั้น ในคืนแรกนี้ไม่ได้เกิดเรื่องราวพิลึกอะไร ในช่วงรุ่งเช้า สามเณร จึงได้ออกเดินทางตามเส้นทางที่ชายวัยทองผู้นั้นเดินไป ซึ่งเมื่อเดินไปเรื่อยๆพักใหญ่ก็เจอเข้ากับหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นหมู่บ้าน ที่ชายวัยทองผู้นั้นพักอาศัยอยู่ สามเณรจึงได้เดินไปบิณฑบาตในหมู่บ้านแห่งนั้น และก็ได้กับข้าวกับปลามาเป็นจำนวนหนึ่งที่พอจะฉันได้ หลังจากนั้นสามเณรจึงได้เดินกลับมาที่จุดเดิมตรงใต้โคนต้นไม้ใหญ่ เมื่อสามเณรกลับมาและได้นั่งลง ในขณะที่สามเณรกำลังจะทำการฉัน จู่ๆสามเณรก็เห็นบางสิ่งที่ต้องทำให้ตกใจจนสะดุ้งตัวโหยง เพราะที่ข้างๆจุดที่จะนั่งนั้น มันมีรอยบุ๋มที่พื้นดินที่ชุ่มชื้นนี้ รอยบุ๋มแบบนี้ไม่ต้องสืบก็รู้ว่า นี่มันคือรอยตีนของเสือที่มีขนาดใหญ่มาก สามเณรจึงได้ลองพิจารณาดูดีๆ จึงได้พบว่า รอยตีนเสือเหล่านี้ มันได้เหยียบย่ำไปจนทั่วอาณาบริเวณนี้ทั้งหมด ที่แน่ๆก็คือ ก่อนที่สามเณรจะออกไปบิณฑบาตดินณจุดนี้ก็ยังไม่มีร่องรอยเหล่านี้ มัน คือร่องรอยที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆสดๆร้อนๆแสดงว่าเสือสมิงมันอยู่ใกล้กับบริเวณนี้ คิดได้ดังนั้น ร่างกายของสามเณรก็ชาไปทั้งตัว มัน ต่างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ที่เข้ามาเกาะกุมจิตใจ สามเณร พยายามที่จะรวบรวมสติ เพื่อควบคุมจิตให้กลับมาสงบดังเดิม เมื่อควบคุมจิตได้ สามเณร จึงได้สงบและนั่งลงฉันอาหาร และเมื่อฉันเสร็จ สามเณรก็ได้นั่งทำสมาธิต่อ จนเวลานั้น ได้ล่วงเลยไป ถึงช่วงเวลาเย็น สามเณรจึงได้ลุกขึ้นมา และได้ลองเดินสำรวจบริเวณริมลำห้วย แต่เมื่อเดินไปได้แค่นิดเดียว ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า มันก็ได้ทำเอาสามเณรสั่นสะท้านไปทั้งตัว ขนทุกเส้นที่มีบนร่างต่างลุกชูชันไปหมด เพราะที่เห็นนั้น มันก็คือเสือโคร่ง ขนาดมหึมา ที่กำลังก้มๆเงยๆกินน้ำจากลำห้วยอยู่ สามเณรได้แต่ตกตะลึงอยู่แบบนั้น ในขณะเดียวกัน เสือใหญ่ก็ได้เงยหน้าขึ้นมามอง และเมื่อมองเห็นร่างของสามเณรยืนอยู่ไม่ห่างมากนัก เสือโคร่งใหญ่ มันจึงได้ส่งเสียงร้องคำรามลั่นป่า ก่อนที่มัน จะพุ่งทะยานเข้าใส่สามเณรในทันที ทันใดนั้น สามเณรก็พละตัวหงายล้มตึงไป จึงได้หลบพ้นจากคมเขี้ยวของเสือร้ายนี้ที่กระโจนเข้าใส่ได้ เมื่อล้มตัวลงไปนอน สามเณร ก็ได้แต่นอนอยู่ในท่านั้น ไม่กล้าที่จะขยับตัวแม้แต่น้อย เพราะเกรงว่าเสือใหญ่มันจะยังซุ่มรอ เพื่อขย้ำคอหอยของตน แต่เมื่อสามเณรลองตึกตรองดูแล้ว เณร ก็คิดได้ว่า ทำไมกัน เณรนั้น จะต้องไปกลัวเสือตัวนี้ด้วย ในเมื่อสามเณรก็คือผู้ออกบวชที่ละแล้วหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ความตายมันก็ไม่ได้น่ากลัวแล้ว เมื่อคิดได้เช่นนั้น สามเณรก็ได้ลุกขึ้นมา และได้พยายามที่จะเดินตามหาเสือใหญ่ โดยได้ดูจากรอยเท้าที่พื้นดิน จนสามเณรค่อยๆเดินตามรอยเท้านั้นมา และกลับมาถึงที่ใต้โคนไม้ใหญ่ต้นเดิมที่สามเณรพักอยู่ สามเณร ได้พบเข้ากับพระธุดงค์วัยกลางคนรูปหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น ยังไม่ทันจะได้เอ่ยปาก พระธุดงค์วัยกลางคนรูปนั้น ก็ได้กล่าวทักทายขึ้นมาก่อน ว่าสามเณรกำลังเดินตามหาเสือใหญ่อยู่ใช่หรือไม่ เมื่อได้ฟังดังนั้น สามเณร ก็ได้เดินเข้ามากราบพระธุดงค์ก่อนที่จะถามว่า พระธุดงค์รูปนี้ พบเจอกับเสือผ่านมาหรือไม่ พระธุดงค์นั้นไม่ได้ตอบแต่อย่างใด ท่านได้แต่อมยิ้มนิดๆหลังจากนั้น พระธุดงค์ ก็ได้สั่งสอนหลักธรรมคำสอนต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ให้กับสามเณร หลายต่อหลายเรื่อง ซึ่งสามเณรก็รับฟังแต่โดยดี พระธุดงค์ยังได้แนะนำ ให้สามเณร ไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อรับฟังคำสั่งสอนจากครูบาศรีวิชัย เพื่อที่สามเณร จะได้ขัดเกลาความรู้ทางธรรมให้มากยิ่งขึ้น และเมื่อพระธุดงค์วัยกลางคนผู้นี้ ได้ชี้แนะทางที่จะร่ำเรียนสายธรรมะให้กับสามเณรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระธุดงค์ก็ได้ขอตัวและเดินจากไป สามเณรน้อย จึงได้นำคำสอนต่างๆของพระธุดงค์รูปนี้มาขบคิดเพื่อทำความเข้าใจ และในขณะเดียวกัน ในใจหนึ่งสามเณรก็ยังคิดถึงเรื่องเสือสมิง และวิชาเสือเย็นอยู่ สามเณรนั้นมั่นใจแน่ว่าร่องรอยของเสือตัวนั้น มันมาหยุดอยู่ที่โคนไม้ใหญ่นี้ ซึ่งก็น่าจะเป็นพระธุดงค์รูปนั้น ที่แปลงกายเป็นเสือสมิงใหญ่ แต่เหตุใดกันนะที่พระธุดงค์วัยกลางคนรูปนี้ที่เคยจำแลงแปลงกายเป็นเสือสมิงยักษ์กินคนกลับมานั่งสั่งสอนธรรมะ ให้กับเณรน้อย สามเณรก็ยังไม่เข้าใจณจุดนี้ หรือพระธุดงค์รูปนี้ อาจจะไม่ใช่เสือสมิง สามเณรได้แต่คบคิดแบบนั้น หลังจากนั้น สามเณรก็ได้รีบเดินทางกลับวัดดังเดิม และได้นำคำสอนเหล่านั้นมาฝึกจิตและปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนต่อไป
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ